แก้วค่ะ
เนี่ยเขาไม่ใช่ใช่ไหม
อะไร งงอ่ะ
ไม่สัมภาษณ์แล้ว
เดี๋ยว
พี่ครับพอพี่กิตกลับมาก่อน
กลับมา
เห็นบอกว่าเขินเบอร์แรงไปเจอมินนี่
เขินเบอร์แรงไปเจอมินนี่เหรอครับก็ดีใจครับผมดีใจเพราะว่าแบบพี่มินนี่อย่างเงี้ยเขาก็เป็นแบบว่าศิลปินระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้เจอเขาเรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
อ่าฮะ อืมจริงๆวันนั้นเราเขินจริงป่ะเห็นบอกพี่หูดงหูแดงไปหมดเลยอะไรเงี้ย
หูแดงเขินไหมก็เขินนะครับหมายความว่าเราไม่เคยเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเคยฟังเพลงเขาไงแบบว่า Super Lady อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบว่า Queen Card อย่างเงี้ยครับผมก็ได้ฟังมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยพอได้เจอตัวจริงก็แบบพี่เขาน่ารักมากๆครับผมแล้วก็ได้ทำ challenge กันด้วยเล็กๆน้อยๆครับ
แล้วมีโอกาสได้พูดคุยกันว่ายังไงบ้าง
ก็ถามเขาว่าแบบว่าเป็นไงบ้างอยู่แบบอยู่มากี่แบบมาอยู่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็แบบทั่วไปแหละครับไม่ได้แบบว่าลงลึกอะไรมากมาย
พี่พอพี่ยังมีโอกาสได้ติดตามผลงานหรือชื่นชอบผลงานอะไรของเขาบ้าง
ก็ได้ดูเป็นตัวเพลงของทาง G-IDLE เนี่ยแหละครับผมหลายๆเพลงเลยแล้วก็ได้มีโอกาสแบบติดตามแบบผ่านแบบโซเชียลต่างๆที่เวลาแฟนๆเขาถ่ายมาแล้วก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้มีโอกาสดูด้วยครับ
ครับ
เห็นผมยังว่ามีดองชงดองแชทกันคืออะไร
ดองไลน์ดองไลน์
ใครดองไลน์อ่ะ
เออดองไลน์อะไรกันนะ
พี่ดองไลน์มินนี่เหรอพี่มินนี่เหรอ
เขาดองไลน์หนูลองดองไลน์เขานะ
คือทุกวันนี้หนูยังไม่รู้เลยพี่ว่าหนูดองไลน์อะไรใครไปบ้างคือหนูก็คือเป็นคนไม่ค่อยแบบตอบอะไรอย่างเงี้ยครับสมมุติแบบเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ลืมบ้างหรือมันก็แบบ คือทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ตอบไลน์อะไรใครเลยครับ
อย่างแฟนๆบอกว่าชอบตอนที่พีอยู่กับมินนี่เพราะว่าได้เห็นอีกมุมที่แบบเป็นมุมหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย
มุมหล่อๆ ไม่มันก็มีแบบว่าหลายมุมไงคนเราก็ต้องมีหลายมิติอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
หล่อบ้างสวยบ้างเศร้าบ้างสุขบ้างครับผมเซ็กซี่บ้าง
เขาไปออกรายการร้องเพลงรายช่องพี่โตมา
ช่องพี่โตครับผมเป็นโนใน
เอาเป็นไงมาฮะแต่ต้องไปร้องสดๆกับเปียโนอย่างนั้นพี่
กดดันนะกดดันมีการแบบว่าไปซ้อมก่อนแบบ2-3รอบเลยครับผมเพราะว่าแบบเหมือนพี่เองก็ติดตามพี่โตตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วตั้งแต่แบบอ่านปากของฉันนะว่ารักเธออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วพี่เขาก็ดังมากๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วศิลปินแต่ละคนที่ไปออกช่องเขาอะไรเงี้ยก็เป็นศิลปินแบบรุ่นพี่ทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยที่ร้องเพลงเก่งๆครับผมก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็กดดันนิดนึงแต่พอไปอะไรอย่างเงี้ยเจอทีมงานพี่ๆเขาเจอตัวพี่เขาเองอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าโอเคแบบเออสนุกมากๆเหมือนแบบเราก็ได้อีกหนึ่งประสบการณ์ด้วยที่แบบเหมือนตัวเราเองก็ได้ไปร่วมทำงานกับศิลปินอีกท่านหนึ่งที่แบบพี่เขามีความสามารถมากๆแล้วก็เก่งมากๆด้วยครับ
ตอนเขาติดต่อมาไงครับพี่ตอนที่เขาโทรมาชวนว่าเออพี่ไปมาช่วยออกช่องเขาหน่อย
เหมือนตอนนั้นเจอกันที่งานอีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งเนี่ยแหละครับผมแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยพี่อยากมาไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าได้สิพี่เดี๋ยวแบบพี่ทำเพลงใหม่เสร็จตอนนั้นยังทำเพลงไม่เสร็จเลยครับเดี๋ยวทำเพลงใหม่เสร็จเดี๋ยวไปออกด้วยครับ
ทีนี้ว่าเป็นเวอร์ชันเปียโนเนอะมันต้องมีการปรับการร้องเปลี่ยนปรับปรุงกันเปลี่ยน
ก็มีนะครับจริงๆมีการซ้อมกับพี่โตก่อนด้วยก่อนที่จะแบบอัดจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้ดูจังหวะกันด้วยพอมันเป็นเปียโนอย่างเงี้ยดนตรีมันก็คนละแบบอะไรเงี้ยวิธีการร้องก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปด้วยอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยการแบ่งท่อนหรือว่าเมโลดี้อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งคีย์ที่เราต้องเลือกกันอะไรเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างยากครับ
ยากมากขึ้นขนาดไหนพี่
ก็ยากยากขึ้นก็ยากอยู่พอสมควรนะครับผมเหมือนแบบว่าเหมือนตอนนั้นที่แบบพีได้มีโอกาสไปร้องกับวงออร์เคสตราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยกับเปียโนเดี่ยวๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยครับ
ติดใจไหมครับแบบเอาอยากเอามาใส่ในซิงเกิลใหม่อะไรอย่างนี้ไหม
ติดใจไหมก็น่าสนใจนะครับผมพี่ว่าก็เป็นแบบเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยที่กับการร้องเพลงกับเปียโนหรือว่าจริงๆแบบถ้าจะมีแบบกีตาร์แบบอะคูสติกตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจ
อย่างพี่กิ้งเขาเคยไปออกมาก่อน
พี่กินคือใครอ่ะพี่หนุ่ม
อ๋อ
เขากลับมาจากเมืองจีนเขาจำหนูได้ปะเนี่ย
อ่า
จะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อ่า
เราเห็นไหมเราเห็นเขา
ที่วันเขาเคยไปออกเราได้มีการถามเขาว่าเอ้ยเป็นยังไงต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไปยังไง
ก็เราอยู่ใน process ที่เขาเต็มตัวตลอดแหล้วครับผมจริงๆแบบทุกๆครั้งที่แบบได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็จะถามตลอดว่าแบบว่าเป็นไงซ้อมถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งใจซ้อมมากครับช่วงที่เขาหายๆไปนี่ก็คือแบบอีเวนต์เสร็จไปซ้อมวันพักก็คือไม่ได้พักไปซ้อมอะไรเงี้ยคือแบบบิวกิ้นเขาก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเมืองเลยที่เขาจะไปด้วยครับ
อยากความรู้สึกเราเป็นไงบ้างพอเราเห็นแบบว่าเขายิ่งใหญ่นะตอนนั้นมันดูยิ่งใหญ่
และมีโอกาสได้เห็นภาพแล้ว
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆดีใจแทนเขาเลยแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวบิวกิ้นมากๆครับผมที่มีคนรักเขาเยอะขนาดนั้นแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนให้การ
มาก
support เขาอย่างดีมากๆครับ
แต่เขาก็ไม่ลืมพีเนาะเขาบอกแฟน
เขาลืมแล้วหรือเปล่าพี่หนุ่ม
<laughs> พูดถึงด้วย
กลับมาเรียกบิวกิ้นน่ะจะหันหรือเปล่า
อ่า เขาเรียกว่าอะไร
อะไรคะ
เขาเรียกอะไร
ท่าน
ใช่
ท่านคุณท่าน
คุณท่านบิวกิ้น
แต่เขาบอกว่าให้ทุกคนช่วยตะโกนเรียกพีพีเขาจะอัดคลิปมาให้พีดูนะ
อ๋อเหรอครับผมก็จริงๆเห็นแล้วใน
เออ
X ใช่ไหมครับที่เขาแชร์กัน
เป็นไงบ้างคือพอ moment นั้นมีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนกับเขาก็ยังไม่ลืมเราแบบว่าเขาเคยทำงานมาด้วยกันอยู่มาด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนไปทุกที่อะไรเงี้ยเขายังนึกถึงเรามันก็เหมือนกันครับผมเวลาแบบว่าสมมติมางานนี้อะไรเงี้ยมากับเลสพี่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ครับเพราะว่าแบบก็ปกติมาคู่กันตลอดไงครับเลส
แต่เสียงตะโกนแฟนคลับที่นั่นดังมากเลยนะ
ดังมากดังมากดีใจแทนเขาจริงๆครับผมแล้วก็แบบยิ่งใหญ่มากๆงานก็คือแบบโหคนแบบมากกว่า30,000คนเลยอย่างเงี้ยที่แบบรักเขาแล้วก็ไปให้การ support เขาผมดีใจดีใจแทนเขาจริง
แต่เสียงเรียกพีพีก็ไม่เบาเหมือนกัน
ๆก็เดี๋ยวพี่ก็อาจจะไปมั้ง
อ่า
อาจจะมีแบบขึ้นไปเซอร์ไพรส์เลยเรียกปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
เมื่อไหร่อ่ะ
เอ
ก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมจริงๆก็มี
อ
plan เหมือนกันครับว่าเดี๋ยวจะไป ไม่รู้พูดไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม
แต่เห็นพลังความรักพีพีที่นั่นเป็นไงบ้างครับพี่ความรู้สึกของเราที่คนที่แบบยังเรียกคนเรียกเราแบบสุดเสียงเสียงดังกระหึ่ม
จริงๆได้มีโอกาสเห็นตั้งแต่ว่าเวลาไป music festival ต่างๆแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออดีเราไม่คิดเหมือนกันเนาะหมายความว่าตัวพีเองพี่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวพีเองจะเดินทางไปถึงตรงนั้นได้ที่จะแบบมีแฟนๆมาดูเราเป็นแบบเป็นหมื่นๆคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนถึงเขาจะอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขายังให้การ support เราถ้าจริงๆตัวเราเองเราก็พยายามจะพัฒนาพยายามจะทำงานผลงานออกมาให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น push standard ตัวเองให้มันมากขึ้นมากขึ้นให้เหมือนเป็นการตอบแทนเขาแหละครับผมให้แบบว่า return สิ่งนี้กลับไปเป็นความสุขให้กับพวกเขาครับ
อย่างพี่เคยคุยกับคินไหมว่าเราเคยมีภาพนี้ไว้ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยภาพ ที่แบบเคยไงไหม
คือถามว่าเคยคิดไหมว่าจะไปไกลแบบว่าแบบมีแฟนๆเยอะขนาดนี้เอาจริงๆไม่เคยคิดครับผมพี่กับกินทั้งคู่ตั้งแต่แบบเริ่มแรกเลยที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มมาจากแบบว่าก็เป็นเด็กมัธยมธรรมดานี่แหละครับผมไปเรียนพิเศษแล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบวันหนึ่งจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆอย่างตัวพี่เองอย่างเงี้ยพี่ยิ่งไม่คิดเลยว่าพี่รู้สึกว่าแบบเมื่อก่อนคือแบบเป็นคนขี้อายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าแบบวันนี้จะแบบมีแฟนคลับที่รักเรามากทั้งคู่ทั้งสองคนครับผมมากขนาดนี้ครับ
มีโอกาสโทรไปแสดงความยินดีกับเขายัง
ได้มีวิดีโอคอลไปครับผมก็ไปยินดีกับเขาแล้วครับ ก็เห็นก็ จบคอนเสิร์ตปุ๊บก็เมาเลย
<laughs> มาอะไร
เมาความสุข
อ่า
เมาความสุขครับผมที่ได้รับจากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
บนเวทีเขาแบบฮึบฮึบคนเดียวตอนนั้นแบบมีส่งกำลังใจไหมมีแบบเขาฮึบจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะร้องไห้
มีส่งกำลังใจไปไหมคะ
ก็ เขาคงดีใจมากๆแหละครับผมมันคือความแบบมันน่าจะเป็นน้ำตาแห่งความสุขมากกว่าครับเหมือนทุกๆครั้งเหมือนอย่างคอนเสิร์ตเดี่ยวที่เขาผ่านมาที่แบบคอนเสิร์ตที่ Impact ครับผมก็คิดว่าเขาคงดีใจมากๆแล้วเขาก็คงไม่คิดมาก่อนเหมือนกันเหมือนตัวเขาเองมันก็เหมือนความฝันของเขาได้เป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เขาได้ฝันไว้ครับผมดีใจมากๆครับ
รู้สึกยังไงที่แบบว่าเราแบบว่าจับมือไปด้วยกันจับมือประสบความสำเร็จไปด้วยกันด้วย
ก็ ขอบคุณเขาแล้วกันครับขอบคุณเขาที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ทุกวันนี้ครับผมก็อยู่ด้วยกันมา8ปีแล้วครับยังอยู่ด้วยกันคอย support คอยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องแล้วเขาก็ยังน่ารักกับพีเสมอครับในทุกๆเรื่องเลยคอยอย่างตอนที่คุณแม่ป่วยอะไรเงี้ยบิวกิ้นก็ช่วยเหลือเราเต็มที่หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่แบบคิดถึงพี่อยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้มีโอกาสรู้จักเขาแล้วก็ขอบคุณเขาที่ยังอยู่ข้างกันแล้วก็คอย support กันตัวพี่เองพี่ก็จะอยู่คอยอยู่ข้างๆเขาแล้วก็คอย support เขาอยู่ตรงนี้เสมอ
แล้วเราจะได้เห็นภาพคอนเสิร์ตพีแบบนั้นไหมหรือยังไงไหมคะ
ก็รอดูใน plan ละกันครับผมก็มีคุยกันอยู่คุยกันไว้บ้างแหละครับแต่ว่าก็เป็น phase ของทางบิวกิ้นก่อนก็ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวถ้าจบลงปุ๊บก็เดี๋ยวจะรอประกาศละกันครับ
ขอแอบแซวที่บอกว่ามีเลเนี่ยจะต้องมีน้องมาร์คคริส
น้องมาคริส
ยังไงเอ่ย
น้องมาคริสเป็นความรัก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเปิดประเด็นอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นความรัก
เออ
เป็นเรื่องของรักแท้
อ่าเอาอีกแล้ว
พี่เชื่อในเรื่องของบุพเพสันนิวาส
อ่า
มันเลยทำให้พี่ได้มาเจอกับมาคริส
เราจะได้มีโอกาสเห็นแบบว่า ร่วมผลงานเพลง featuring หรืออะไรกับน้องมาร์คคริสบ้างไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่พูดตรงนี้เลยว่าพี่ยง
อ่าพี่ยง
ในฐานะที่พี่ก็รู้จักกับพี่ยงมานาน
อ่า
พี่จะต้องออกซิงเกิลคู่กับมาคริสเท่านั้น
เออ
ไม่งั้นพี่จะซื้อบริษัททาดา
เอางั้นเลยเอางั้นเลย
และพี่จะเปลี่ยนชื่อเป็นดาทา
อ่า
ครับ
จริงๆแล้วพี่กับน้องเขามีความสนิทสนมกันมากน้อยขนาดไหนยังไง
ก็คุยกันครับคุยกันครับปกติเนี่ยแหละครับเป็นพี่น้องกันแล้วก็สนิทกันเหมือนว่าพอเราได้มีโอกาสไปร่วมงานกับตั้งแต่789
เออเป็นงานเออ
Survival แล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องๆหลายคนก็น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยครับผมแล้วก็อย่างมาร์คคริสอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีแบบว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายกันมั้งเวลาแบบเหมือนเราพูดแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันคลิกกันจังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมก็เลยสนิทกับน้องมาร์คคริสด้วยน้องอโปอย่างเงี้ยก็สนิทด้วยครับ
งั้นเดี๋ยวเตรียมไปให้กำลังใจเดบิวต์ของอโปไหมคะทางไทย
เออ
ได้ครับ ก็เดี๋ยววันที่ 19 ใช่ไหมครับผม ฝากทุกคนไปให้กำลังใจน้องๆวง DICE ด้วยครับกำลังจะเดบิวต์กันครับผม ก็ยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจด้วยครับ
พี่อีกหนึ่งเรื่องวันก่อนเจฟเขาขิงว่าเขาแบบได้ใจเอบิเกล เขาขิงเราว่าเราต้องพยายามให้มากกว่านี้เพื่อได้ใจเอบิเกล
เพื่อให้ได้ใจอาบิเกล
อาบิเกลใช่
รอก่อนเถอะพี่เจฟ ศึกนี้มันไม่จบง่ายๆหรอก คิดหรอพี่เจฟอ๋อ
ได้
ลมพัด
ลมวัด
ไม่เป็นไรลูกช่วยได้เอาเลยลูก
ไม่เล่นละ รอให้พี่เจออาบิเกลก่อนเถอะ สักวันอาบิเกลจะต้องรักพี่
เออเราจะมีอะไรเป็นชนะใจน้องไหมคะ
เออ
อะไรนะครับ
เอาอะไรเป็นชนะใจเอบิเกลดี
วันนั้นน้องพูดถึงเรื่องของไก่หรือไม่ก็จะช้างอะไรสักอย่างอยู่
เอาซื้อช้างไปให้
เจอกันแน่ตุ๊กตาช้าง
เดี๋ยววันนั้นเขามีร้องเพลงแบบ Baby Shark เรามีร้องเพลงอะไรข่มเขานิดนึงไหมเออ
เราร้องเพลงผมอะไร เราจะร้องเพลงเสนอตัว
อ่า ใช่เราต้องเสนอตัวพี่ลูก
เพราะเราจะขายของตรงนี้เลย
เออ อ่ะเสนอตัวเป็นไงบ้างตอนนี้ยอดทะลุล้านวิวไปแล้ว
ล้านวิวไปละ
ดีใจครับ ดีใจมากๆ ก็เป็นซิงเกิลที่ 4 ของพี่ครับผม ที่ปล่อยมาผ่านพีพีกฤษฏ์ Entertainment ครับ feedback ก็ค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีคนไปเล่น
success
challenge ใน TikTok เยอะแยะมากมายครับผม แล้วก็วิวก็ทะลุล้านวิวอย่างที่พี่หนุ่มบอกแล้วครับ
อ่าเขาบอกไปเร็วมาก success เร็วมากสำหรับเพลงนี้
ดีใจครับดีใจมากๆ เพราะว่าตั้งใจมากๆ จริงๆ แบบดีใจแทนทีมงานมากกว่าครับผม ทีมงานก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้ไว้แบบเยอะมากๆครับ แล้วก็ feedback พอ feedback ที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็รู้สึกหายเหนื่อยครับ หายเหนื่อยแทนทีมงานด้วย
หายกดดันได้ยังตอนแรกพี่ก็กังวลมากพอสมควร
เพราะกังวลเพราะว่าแบบเหมือนเราก็พยายามทำสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่หนุ่มแบบอยากรู้ว่าแบบ feedback จะเป็นยังไงคนจะแบบเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ feedback มันดีแฟนๆให้การตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกหายเหนื่อยครับ
มันมีไวรัลที่แบบพอเปิดเพลงขึ้นมาแล้วคนวิ่งออกมาวิ่งเป็นแบบเพลงเสนอตัวท่าเต้นเรา
ใช่เหมือนแฟนๆแบบไปทำโปรเจกต์กันครับผมแล้วก็แบบเหมือนเปิดเพลงรวมตัวกันมาเต้นอะไรอย่างงี้ก็ดีใจครับขอบคุณมากกว่าขอบคุณแฟนๆที่แบบเหมือนแบบตั้งใจ
ไม่ค่อยดีละ
พี่ไม่พอใจเหรอ
ที่เขาอยากเต้นเสนอตัว
อันนี้ช่องไหนอะ
ก็อยากได้เสนอตัว
อันนี้พี่จากช่องไหน
เรื่องไหนลองไหน
ฮัลโหลเจเจี๊ยบเขาจะเต้นเสนอตัวให้
พี่จะเต้นแล้วใช่ไหมมาเต้นด้วยกันตรงนี้เลย
เออ เออ
ครับผมนั่นแหละครับก็ดีใจขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆมากกว่าครับ
อ่ะฝากไหมฝากหน่อย
อ่ะ
ฝากผลงานอีกรอบ
ฝากผลงานเพลงอีกรอบค่ะเสนอ
ฝากผลงาน
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ของพีนะครับเสนอตัวนะครับยังไปดู
ตัว
MV กันได้นะครับผมที่ YouTube Channel PP Krit Entertainment ครับแล้วก็ฟังเพลงนี้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับไปเล่น Challenge กันใน TikTok ครับและสุดท้ายนะครับฝากด้วยครับ LaysSmileYourWay ยิ้มใน way คุณครับ
โอเคขอบคุณคะ
ขอบคุณค่รับขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ก่อนเลยลูก วัดแผนหนึ่งสองสวย